สวัสดีค่ะ Ciao a tutti, oggi siamo al canyon di น้ำหนาวนะคะ แคนยอนน้ำหนาวก็ <laughs> นี่แหละมีวิวสวย
ไปดู
สามารถชมได้
ค่ะ
มาเล่นมาทำปิกนิกอะไรก็ได้นะคะ วิวสวยมากเลย
ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ follow ด้วยนะคะ เสียว
Have waterfall โห มันลึกมากนะคะ ถึงแล้วแคนยอนน้ำหนาว ฝั่งนู้นก็จะเป็นโฮมสเตย์ เป็นบ้านพักนะคะ เป็นโฮมสเตย์ ดูแคนยอน ดูความสวยของโขดหิน ที่นี่น้ำหนาว ที่นี่แคนยอน อยู่ในตำบลโคกมน อำเภอน้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ดูความสูงชันของที่นี่ ลงไปจนถึงข้างล่าง ข้างล่างก็จะมีน้ำตกอีกที่หนึ่งนะคะ สองที่ ดูสิ ดูตรงนั้นสวยมาก ตอนนี้ไม่มีน้ำ แต่ถ้ามีน้ำนี่จะเยอะกว่านี้นะคะ สวยมากๆ โอเค แคนยอนของเราก็
ดูโทรศัพท์มันบอกว่าอะไร
ไหน ไม่ได้บอกว่าอะไร มาดูแคนยอนชัดๆ มาดูความคมชัดของโขดหิน